สวัสดีค่ะ จะมาเล่าอาการ ฉีดวัคซีนไฟเซอร์โควิด-19 หลายคนถามเข้ามาว่าทำไมไม่มีอาการอะไรหรอ มีค่ะ คือบอกตรงๆว่า ตอนที่ไปฉีดก็คือกลัวมากเลย กลัวว่าตัวเองจะมีชีวิตรอดหรือเปล่า ก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอไว้ พนักงานในที่ทำงานเขาจะพากันไปฉีดทุกคนนะคะ เพราะทำงานที่ care home ส่วนเราก็คือทำอาชีพทั้ง เป็นทั้ง care เป็นทั้งคนทำอาหาร เป็นทั้งเชฟ คือทำอาชีพหลายอย่างใน care home ที่แห่งนี้ แล้วทีนี้ ตอนนั้นตอนที่ไปฉีดนะคะ ก็คุยกับคนที่จะฉีดพยาบาลบอกว่า ขอถ่ายวิดีโอขอถ่ายคลิปได้ไหม เขาบอกว่าได้ ก่อนที่เราจะเข้าไปนะคะ เขาก็มีให้กรอกเอกสารรายละเอียดว่าคุณเป็นโรคแพ้อะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย เสร็จแล้วทีนี้ สวมหน้ากากสวมมาสตรวจอุณหภูมิก่อนจะเข้าไปฉีดวัคซีน เขาก็แนะนำทุกอย่างก่อนที่จะฉีด หลังจากฉีดแล้วเขาให้พัก 15 นาทีไปที่ห้องพัก เขาจะดูอาการว่าเราจะมีอาการอะไรมั่ง หลัง 15 นาทีเราก็ ไม่มีอาการอะไร เราก็ไปเอาใบนัดแพทย์ กับวัคซีนเข็มที่2 แล้ว ก็ดื่มชากาแฟได้ตามสบาย เตรียมตัวกลับได้ ตอน ที่ฉีดเขาก็แนะนำนะคะว่า มันจะไม่เหมือนกับพวกไอ้ flu jab นะที่เขาฉีด เกี่ยวกับพวกไข้หวัดใหญ่นะคะ พวกไข้หวัดใหญ่ถ้าฉีดเข้าไปจะมีอาการเจ็บปวดที่ต้นแขน แล้วก็จะเป็นไข้ ประมาณ 2-3 อาทิตย์ แต่วัคซีนของไฟเซอร์ตัวนี้ที่เราฉีดเข้าไปอะ เราจะไม่มีอาการเจ็บที่แขนเลย ไม่รู้นะแต่บางคนอาจจะเจ็บแต่เราคือไม่เจ็บ แล้วทีนี้ ยามันจะเข้าซึมค่อยๆเข้าซึมไปในร่างกายนะคะ พอ หลังจากฉีดมาประมาณได้ 2-3 ชั่วโมงมั้ง อาการมันก็เริ่มแพ้ออก เหมือนคนแพ้ยา อาการมันเหมือนคนจะอ้วก อาการเหมือนคนท้อง กินอะไรไม่ได้ อยากกินจะอ้วกอย่างเดียว ก็จะมีอาการเหมือนคล้ายๆกับคนเมาค้างติดกันมา3 วัน ก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าถามเด็กที่ทำงานแล้วเขาก็บอกว่า มีอาการคล้ายๆกัน แต่บางคนก็พูดความจริง บางคนก็โกหกว่าไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ปกติทุกอย่าง ไม่มีใครกล้าพูดความจริงหรอกค่ะ พอเราบอกว่าฉันมีอาการอย่างนี้อย่างนี้นะ เหมือนพวกเมาค้างมา 2-3 วัน แล้วเหมือนจะอ้วก เขาบอกเออ อาการเหมือนกัน แต่ไม่กล้าพูด ก็นี่นะคะ พออันนี้ก็ฉีดวัคซีนมาได้ประมาณ อันนี้ก็เข้าอาทิตย์ที่ 3 แล้ว ลูกชายก็มาเช็คตลอดว่าเออ เป็นไงมั่ง แม่ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เขาจะเข้ามาเช็คอยู่เรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณฉีดวัคซีนตัวนี้เข้าไปคุณจะไม่ติดนะคะ ติดโควิด ติดค่ะ เด็กที่ทำงานเขาก็ติดกัน เขาฉีดมาแล้วได้ 2-3 อาทิตย์เท่ากัน เดี๋ยวนี้เขาก็ติดโควิดกัน แต่ว่าอาการมันจะไม่หนักเท่ากับคนที่ไม่ฉีดวัคซีนแล้วก็ติดโควิด อาการรุนแรงมากนะคะ ดูแลสุขภาพและรักษาตัวเองด้วยนะคะ หมั่นล้างมือให้สะอาด ไม่ว่าจะทำอะไรก็ล้างมือ ล้างหน้าล้างตาให้สะอาด เลิกงานกลับมาก็ใช้ผ้าน้ำอุ่นคลุมหัว ให้ไอน้ำมันออกเข้ากับหน้านะคะ เสื้อผ้าที่ใส่ไปข้างนอกก็รีบเข้าเครื่องซักอาบน้ำทำตัวให้สะอาด อันนี้โรคพวกนี้ก็กลัวด้วยค่ะ กลัวความสะอาด ขอบคุณมากค่ะที่รับฟัง